ถ้าคุณคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะทำงานเพียง 4 เดือนแล้วจบเรามีข่าวร้ายให้คุณ พรรคเพื่อไทย พท.กำลังเตรียมตัวเข้าสู่การอภิปรายนโยบายของรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรด้วยแคมเปญที่น่าตื่นตาตื่นใจชื่อ 4 เดือนยุบคดีฮั้วสวเขากระโดง 4 หายนะ แต่ที่น่ากังวลคือคดีฮั้วสวและเขากระโดงอาจถูกปิดทับด้วย ฟิล์มดำสนิท ที่ไม่มีใครรู้จักความจริง นายดนุพร ปุณกัน สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพรรคพท.ในฐานะฝ่ายค้านอิสระจะไม่มีการออมมือในการต้อนรับรัฐบาลใหม่ โดยจะใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการถล่มนโยบายภูมิใจไทยของรัฐบาล ซึ่งพวกเขาเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มีภารกิจแอบแฝงที่จะนำมาซึ่ง 4 หายนะใหญ่ให้กับประเทศไทย หายนะที่ 1 การขาดโอกาสรัฐบาลใหม่กำลังทำให้ประเทศหยุดชะงัก โดยปัดขีดนโยบายโครงการต่างๆ ที่เป็นหลักฐานสำคัญในการลดค่าครองชีพและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนไม่ใช่เพียงแค่นโยบายลดแลกแจกแถม แต่เป็นนโยบายที่รัฐบาลพท.ได้วางหลักฐานไว้มาอย่างยาวนาน หายนะที่ 2 การขาดคนมีฝีมือรัฐบาลนี้เต็มไปด้วยรัฐมนตรีที่ถูกวางตัวให้ทำภารกิจสำคัญ แต่นายกรัฐมนตรีกลับเลือกคนที่เชื่อมือและคนใกล้ชิดเข้าไปทำงานแทน ซึ่งเป็นการขาดความน่าเชื่อถือในการบริหารราชการ หายนะที่ 3 การขาดความโปร่งใสการจัดวางตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสวและเขากระโดงอาจทำให้ความโปร่งใสในการบริหารราชการถูกปิดทับด้วย ฟิล์มดำสนิท และไม่มีใครรู้จักความจริง หายนะที่ 4 การขาดอนาคตประชาธิปไตยศัตรูคู่ตรงข้ามของประชาธิปไตยกำลังปรากฏตัวอย่างเด่นชัดผ่านสถาบันทางการเมืองต่างๆ ซึ่งอาจนำไปสู่หายนะที่ไม่มีวันย้อนกลับ แล้วคุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ